ผืนนี้เป็นไหมแท้ทั้งผืน ไหมแท้ทั้งผืนสองเมตรนะคะ ยกดอกพิกุล ดอกพิกุลมีเอ่อมีหน้านางนะคะ มีหน้านางแล้วก็นี่เลย อันนี้ไหมแท้ทั้งผืน งามงามคุณจัน แล้วก็ในลังนี้จะเป็นเอ่ออันนี้เป็นฝ้ายทอสอดดิ้นนาคนะ อันเนี้ยดิ้นเป็นนาค เป็นดิ้นนาคเลยค่ะ สีนาค เดี๋ยวแกะให้ดูแป๊บนึงพี่ซาร่าดึงถุงให้มามีหน่อย อ่ะอันเนี้ยดิ้นเป็นนาคคุณจันสวยมาก ไม่ค่อยเคยเจอเนาะดิ้นสีนาค ก็คือมันจะเป็นอ๋อสีชมพูอะค่ะ เป็นนาค งามอยู่เด้นี่ ผืนแบบอลังการ น่าจะสี่เมตรคุณจัน เป็นนาค ดิ้นเป็นนาคเลยงามงาม สวยมาก